สวัสดีครับ พุงปริ้นกินแหลกชาแนลมาพบมาพ้อพี่พ้อน้องอีกแล้วครับผม มื้อนี้ ได้ต้มเอี่ยนครับ นี่ครับผม ต้มเอี่ยนต้มปลาไหลครับ ตัวกำลังพอดีกินครับต้มเปดครับผม นี่ครับผม แซ่บๆมื้อนี้ได้แจ่วครับ แจ่วส้มครับ แจ่วรสเด็ดครับผม มา โอ้ยกลืนน้ำลายลัดแล้วครับผม <laughs> ได้ข้าวเหนียวมานำครับผมมื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ นำเลยครับพี่น้อง คำใหญ่ๆใช้รสครับผม ผัก ก็ได้ผักกระแยงครับผักกระแยงผักแพรวครับผมมาใส่ ต้นหอมนำครับ ขออนุญาตใช้มือเลยครับเด้อ บ่แซ่บส่ำมือครับ คักขนาดพี่น้องถ้ามันอยู่บ้านเฮา เอาส้มเสียวมาใส่ครับ อยู่นี่มันมีแต่ส้มมะขามครับพี่น้อง ผักก็หายากครับบ่คือบ้านเฮาครับ ครับพี่น้องโดนๆได้กินเทื่อนึงครับผม คิดฮอดบ้านครับได้กินแล้วครับสมัยเป็นเด็กน้อย เดือน6เดือน7ไปนอนนานำพ่อครับผม ไปเฮ็ดตะกร้า หาเอี่ยนหาปลานำขี้คาด มาต้มกินแลงครับ ครับพี่น้อง ผักกระแยงครับผมหอม ครับพี่น้อง ผักแพรวครับ โตกำลังพอดีกินครับพี่น้อง ต้มเป็ดต้อง ตัวใหญ่หลายมันบ่แซ่บครับต้มเป็ด ตัวใหญ่หลายเขาต้องไปเฮ็ดผัดเฮ็ดแกงเผ็ด โอ้แจ่วก็สุดยอดครับ <coughs> แจ่วรสเด็ดอีหลีครับอ๋อฝนก็ตกมาแล้วพี่น้องบัดนี้ ตกเบิดมือครับฝนก็ได้ แซ่บๆครับเขาคำใหญ่ๆ จำแจ่วสดน้ำใส่ เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านนาเฮา อยู่นี่ก็หาพอได้กินครับเอียนแต่ว่าอยากหายากนะ มันคือบ้านเฮาครับ ส่วนมากก็มีแต่ซื้อแหละครับผม แซ่บแซ่บพี่น้อง เสียดายเอาส้ม ใส่มาบ้านเฮา ส้มเสียวส้มม่วงไปข้างๆครับ แม่นบ้านผมก็ส้มป่อนนะครับพี่น้อง ทางเมืองเลยครับ ส้มป่อนยอดแดงๆครับผม ตัวกำลังพอดีกินครับกำลังแซ่บครับตัวซ้ำนี่ ต้มเปื่อยๆนี่ครับผม จำเจียวกันเนอะ ฝนตกฝนย่อยลงมาแล้วครับพี่น้อง ผมมาถ่ายอยู่กลางแจ้งครับ บรรยากาศยามแลงๆครับกินข้าวแลง แม่นอยู่บ้านเฮาก็เดือน6เดือน7ก็นอนนาเอาก้าเอามุ้งครับ ตกแลงมากก็ไต่ปูไต่ปลาทำกลางไร่กลางนาครับผม ไว้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน บ่อึดแต่แนวกินครับบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา คักพี่น้องเอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดบัดนี้ แจ่วก็เผ็ดครับ <laughs> แกงก็ฮ้อน พอแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เผ็ดครับ บ่เบิด อันนี้ผมก็เอาไว้กินต่อมื้ออื่นเช้าครับผม มื้ออื่นเช้าครับอุ่นกินแล้วก็ไปเฮ็ดงานครับ ขอบบุญขอบคุณด้วยครับเด้อทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับทุกการติดตามครับผม ที่มอบให้กับช่องพุงปริ้นกินแหลกชาแนลครับผม ก็เอาไว้ติดตามกันใหม่ต่อคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยสุผู้สุคนสวัสดีครับผม